กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระจะไม่มีนะครับ ตามชื่อคลิปนะครับ โจโจ้มา
No, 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 no. Yes!
ใช่นะครับ no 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 yes โอเคนะครับ part นี้มันจะเป็นยังไง ไปอ่า my heart skip เป็ด a beat หัวใจฉันหยุดเต้น เต้นข้ามจังหวะเลย <laughs> ทำไมอ่ะ
You comfortable?
อ๋อน้องอ๋อน้องน้อง
Get your
น้องตายเหรอ
Oh my god, I thought he was dead.
โอเค น้องรับ โอเคน้องรับไหมอันนี้อะไร ตัดต้น ตัดต้นปาล์ม
Verga, se va a sacudir algo bonito, viejo.
เดี๋ยวนะ ขึ้นไปได้ยังไงวะ แล้วจะเป็นยังไง อ่า มันจะ no no ตอนนี้มัน no no อยู่นะ ดีด เฮ้ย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 
Ay, Dios santo.
โอเค โอเค โอ้ย ผมเสียวมันหักอะถ้าหักนี่แม่งเกมเลยนะเนี่ย
No más.
เฮ้ยแล้วแม่งไม่ยอมหยุด เฮ้ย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 
No, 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 no.
โอ้โอ้โอ้เอ้ย subreddit นี้มันก็ทำให้เราหวาดเสียวงั้นหรือ อืม อันนี้คือทักษะการขับรถนะครับ <laughs> มีการเขาบอกให้โชเฟอร์หยุดนะ อือหือแล้วแม่งโค้งโคตรหักศอก ไม่ใช่หักนะ <laughs> มีแต่คนบอกให้แกหยุดนะครับ <laughs> เฮ้ยแม่งอย่างเทพอ่ะ <laughs> โอเค เป็นผมผมก็บอกให้แกหยุดเหมือนกันนะครับ แม่งแบบนี้มันหวาดเสียว ฟับอ่ะฮะ อืม ไอช็อตสุดท้ายนี่แหละทีม nearly จริงๆ no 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 yes อะไร พวกเขาจะทำอะไรกัน อ๋อ อย่างที่ผมบอกนะครับ คนเมาจะก้าวไปหน้าหนึ่ง แล้วก็จะถอยหลังอีกสาม <laughs> คลิปนี้ก็เช่นกัน แล้วแม่งคนมาเชียร์อย่างเยอะ <laughs> เออ เออจะใส่ได้ไหมเนี่ยวันนี้ นั่งลงแล้วใส่ดีๆ ผมว่าใส่ได้นะ ต่อให้เมาแค่ไหนก็ช่างเถอะ น่าจะได้นะ <laughs> ไม่ใช่รถผมไม่ใช่ปัญหา ทำไมอย่าบอกว่าต้นไม้มันหล่นใส่รถ อือหือ
Let's hope it falls the right direction and not right here.
อืม อย่าให้มันล้มไปทางอื่นนะครับ ไม่ใช่ทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันเป็น no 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 yes นะ มันต้องไม่ล้มใส่รถสิ
Oh, right on the truck. No fucking way.
อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว
No fucking way.
โอเค
It hit the truck. Holy cow. Oh my God.
โอเค โอ้โห
Oh my
นิดเดียว <laughs> นิดเดียว
God. Oh my.
โอ้หลายอะไรเนี่ย เสียวไส้เนี่ย ชึบ อืม โอเค แล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วย อืม เขาดีใจเร็วเกินไปนะครับ อืม ไม่ได้ทำนานนะ ใครสนใจคอมเมนต์ <laughs> Driving through hell อืม ขับรถผ่านรก เหตุไฟไหม้ที่ไหนที่หนึ่งหรือเปล่าที่ผมเคยเอาออกคลิป แม่งมองไม่เห็นอะไรเลย อือหือ อือหือ แล้วไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ก็แสดงว่าไม่ได้อยู่ ยู เอส ภาษาอะไรวะคุ้นๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครรู้คอมเมนต์ <laughs> อือหือ เพื่อนมาแกล้ง อ่า ลงไป เสร็จ แล้วยังไง อืม เยี่ยม อืม อ่า ลุกไม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นปัญหาของคนไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ จะลงยังไงล่ะทีนี้ เออ เอา ตัวกิ้งลงไหมโอเค ก็ยังได้อยู่นะ แหม อะไรวะเนี่ย Wait what ก็จริงๆนะครับ อ๋อ อ๋อ ยังไงวะ เออ เออ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตัดต่อเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ อืม อืมฮึอืมฮึเฮ้ย แค่นี้อย่าบอกมันกลับได้นะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เป็นผมนั่งร้องไห้ เป็นผมจะถอยหลังกลับเนี่ย ผมจะไม่กลับรถ ไม่งั้นก็ไปแม่งให้สุด จนมีที่ให้กลับรถนะครับ ถึงจะกลับ เซียนเกิน อือฮึ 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 เพื่อ อืมนก โอ้ฮะ
He just doesn't give a fuck.
<laughs> He just doesn't give a fuck กันเลยทีเดียวเนี่ยเฮ้ย ไม่กลัวเลยเหรอ ดูนะครับ
He just doesn't.
เหมือนมันอยู่ตรงนี้มานานแล้วอะจนมันชินอะอือฮึฮึบ โอเคปึ๊บ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ ก็ยังได้อยู่ ทันไหม ทัน โอเค ยังทัน ทางนี้ก็ทันเหมือนกัน ฮึบ โคตรเทพเนี่ยแบบนี้ The impossible มันเป็นไปไม่ได้ยังไง อ่ะฮะ อ๋อ โอ้โห เฮ้ย อย่าบอกว่าจบเกมนี้ภายใน ห้าสิบสอง วินะ เพราะคลิปนี้มัน ห้าสิบสอง วิ โอเค ยังไง ฮึบ อืม เรามาใช้เวลา ห้าสิบสอง วินี้ด้วยกันนะครับ ชึบ อยากรู้ว่ามันจะชนะยังไง อ่ะฮะ โอเค เก็บปึ๊บ อือหือ กระจายเป็นสาม ปั๊บ อันนี้ยิงได้ โอเค ปั๊บ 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 อือหือ โอเค ผมไม่แปลกใจ ว้าว <laughs> ผมไม่แปลกใจแล้วนะครับ ว่าทำไมมันจบภายใน ห้าสิบสอง วิโอเค เยี่ยม แค่นั้นครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมชอบอันไหน ผมชอบอันเทนนิสนะ แล้วก็ไอ้ต้นปาล์มหวาดเสียวอะชอบไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ <laughs>